งูเรียกว่า snake snake
นะครับตรงนี้พวกอนาคอนด้างูเหลือมงูหลามก็ได้
คือเกล็ดงูนะคะ เขาใส่เกล็ดงูของจริง
งู แม่คิดตังค์ที่ไหนอ่ะ หรือว่าเขาให้ฟรีอ่ะ แม่ โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนภาษาอังกฤษกับงู แล้วก็เนี่ยอยู่ที่ซูงูอยู่ ซูงูอยู่นะคะ แล้วก็เรารอบัตรอยู่นะคะ กลัวงูไหมคะทุกคนแต่หนูไม่กลัว คอมเมนต์ข้างล่างเลยถ้ากลัว ถ้าไม่กลัวก็คอมเมนต์ข้างล่างเหมือนกันเลยค่ะ งูเรียกว่า snake snake
งูเรียกว่า snake snake
แล้วก็เราก็กำลังเหลืออีก2 นาทีเรากำลังรอเข้าไปแม่ขาดูเวลาได้ไหมคะ แม่บอกว่าเหลืออีก2 นาทีอยู่ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะได้เข้าไปแล้วบอก
2 นาที 2 minutes
ได้เวลาเข้าแล้ว
Ready? Let's go!
นี่ระวังโดนหนีบนะ
น่ากลัว It's so scared.
เราจะทำน้องเราจะต้องกลายเป็นลูกงูไปด้วยกันงูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ออกไปมองโลกสามสายพันธุ์นะครับเป็นความต่างสายลำตัวหรือจะมาซ้ายขวาซ้ายขวามันจะคลื่นแบบที่เราเห็นบ่อยๆครับเลยบนบกจะว่ายน้ำก็ใช้ท่านี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นงูสาม
งูคามันเรียกว่า slither slither.
กล้าคนที่แข็งแรงเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงได้เลยและเป็นตรงๆก็ได้นะครับตรงนี้พวกอนาคอนด้างูเหลือมงูหลามก็ได้ หรือข้างล่างหนึ่งแบบครับข้างล่าง
เจ็ดงูจริง
อันนี้คือเกล็ดงูนะคะ เขาใส่เกล็ดงูของจริงที่งูลอกคราบมา แล้วก็เกล็ดงูภาษาอังกฤษเรียกว่า scale snakes เกล็ดงู scales scale
จากตรงนี้นะครับจะเหลือเพียงสุดท้ายนะครับที่ไล่ได้ แต่เป็นพวกเส้นผมเส้นขนนะครับที่ไล่ไม่ได้ทั้งสองอันนี้เลยครับด้านซ้ายด้านขวาส่วนบริเวณหัวหางของเขาครับ
อันนั้นคือ งูค่ะ
I can't wait to see a real snake. นี่คืองูเห่าแล้วก็มันมีพิษร้ายแรงมากฆ่าคนได้ตั้งเยอะ ที่เขาจับงูให้เราดูอยู่นะคะ เขากำลังเอาพิษออกมาจากเขี้ยวงูอยู่นะคะ เห็นมันออกมาไหม Poison แปลว่า พิษ
เราจะเอาหมวกค่ะ ขอเริ่มใส่หน่อย อ๋อขอบคุณค่ะพี่ เราจะเอานี้ เราจะเอาหมวกแมวเหรอ แม่คิดตังค์ที่ไหนอ่ะ หรือว่าเขาให้ฟรีอ่ะ ซื้อต่อได้ไหมอ่ะคะ อันนี้อ่ะ ต้องทำอะไรอ่ะ จ่ายเงินที่ไหนอ่ะ แม่จ่ายให้หนู
จ่าย pay
ใส่เลย
วิธีการจับงูนะคะ ต้องจับแบบช้าๆ เขาไม่ชอบให้จับตัว หัวมันพูดผิดค่ะ แล้วก็ เราต้องแบมือ ช้าๆ แล้วก็ต้องจับหัวเบามากเลย แล้วก็ห้ามกำด้วยค่ะ ต้องแบมือออกมา แบมือออกแบบนี้นะคะ อย่ารีบค่ะ
เอาคอนด้าแม่ ใหญ่มากเลยอ่ะ กินแล้วได้คำเดียวเหรอ Oh my gosh ขยับด้วย นี่มองได้ นั่งไงข้างล่างนั่งไง คือมือเฉพาะใหญ่สุดเลยนั่นไงมันตาม โอ้โห ใหญ่มากเลย มานั่นไง นั่นไง นั่นไง คล้ายๆตัวนู้นเลยนะนั่นไง แม่มันยกหน้าแล้วน่ะ แม่มันมีสองตัว อุ้ยไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ น้องกลัว น้องกลัว ยังมีโชว์อยู่เลยอ่ะ ของจริง กระดูกค่ะ อุ้ยมีนกด้วย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ